สวัสดีครับวันนี้พบช่องต้นน้อย Channel ครับ
มุกว่าก็ไปต้นเนี่ย
วันนี้ผมปาสีเฮ็ด ปลาหมึกย่างครับ ตอนนี้กำลังจะเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ อ่าส่วนผสมนะครับ มีพริก มีกระเทียมครับรากผักชีแล้วก็ขิงนะครับ แล้วก็ น้ำปลา น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะนะครับเนาะ อ่ะ ขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปเลย นี่ครับ มา เอาสิปั่นร่วมกันเลยครับ สูตร สูตรไฟสูตรมันนะครับ ลืมไปมีน้ำกระเทียมดองนะ อย่าแทงมือเด้อ แทงเอาอีกเอาอีกหน่อยก่อน เออ
แกะอะไร พอแล้วต้องใส่เยอะ
อ่า อ่า เราจะมาปั่นกันละครับผม
คือใส่อะไร ไอ้ผมหมดจาน
ฟ้าอยู่ไหนวะ
พี่มุกเอาฝาให้ต้ม
ฝาให้หน่อยหน่อย ไหน
เอาแต่ฝานั้นก็พอ
เอาเถอะครับแค่ปิดเฉยๆไม่ต้อง
เอาฝากับอันนั้นอ่ะ
เออนั่นแหละแค่นั้นเนี่ย
มันไม่มีที่
ไม่ไม่ไม่เอา ขอแค่มันไม่กระเด็นก็พอแล้ว
มันจะกระเด็นแล้วเธอบอกปิดอ่ะ
นี่ไง
นี่
เอาเลย อ๋อ เขาปั่นยังไงล่ะสู เขาเปิดยังไง
หมุน
นั่นนี่เหรอ
เหล่านะ
อ่า โอ้เข้มข้นเลย เข้มข้นเลยครับเข้มข้นเลยครับ
แบบว่า
โอ้ เครื่องปั่นเขาดีครับ เอาถ้วยมา เราสิ เราสิปรุงกันเลยครับผม ปรุงกันแบบสดๆเลย เอาแบบสดๆเลยครับผม เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วเราก็สิไปย่างปลาหมึกกันครับ เออ
ข้างล่างละเอียดตรงไหน
อืมเออมันเป็นเอาตอนโคโลเคเลจังซี่ เอาเลยบ่
ขิงมันขิงอ่ะมันก็จะเธอเทเราเอาก่อนครึ่งหนึ่งเอาไปปั่นขิงเพราะว่าขิงมันสิบ่ค่อย
อืม
กระเทียมมันต้องอันนั้นก่อน
บ่เป็นหยังดอก เอาเลย เอาแค่ sample เฮ็ดลอง ลองเฮ็ดกินนะ เออนี่แหละครับ สวยงามบ่ครับ อืมอ่ะ
เอา
ปรุงเลยครับผม
น้ำมะนาว
น้ำปลาครับ ปรุงแบบสดๆเลยครับเฮ็ดแบบสดนี่มีหลายมือครับ จักสีแซ่บมือไหนล่ะ นี่ครับเออ ทีมงานครับทีมงานแม่บ้าน
พอแล้ว
ภรรยาผมนี่แหละครับ
พอแล้วบีบไป
มานี่หน่อยมาน้องมุกมานี่หน่อย
บีบเลย
ผงสุเอผงชูรสดิ
น้องมุกเอาผงชูรสให้หน่อย
อุ้ย
มันก็แสบ
เอาไปยัง อืม
ค่ะ
สดๆครับ เอาเห็ดกันสดๆ
เยี่ยมมือยัง
บ่เห็นดอกกล้องบ่เห็น นี่ครับ ภาพคมชัด Full เอช ดี
ใส่อีกไหมเนี่ย
นี่ ว่าท่านได้ชิมอยู่ช้อน
มุกเอาช้อนให้หน่อยลูก
ไม่ต้อง ได้แล้ว ไหนมา น้องมุกจะหุงข้าวอ่ะ นี่แหละ อ้าว เข้มข้นแล้วพี่น้องเอ้ย มือกล่องก็เล็บเหลืองนะมือกล่อง
ทำปลาหมึกมา
เนี่ยมือกล่องเสียบปลาหมึกมาครับ โอ้โห
ไหน นั้น มันโรยหน้าดิ
ได้แล้วได้แล้วแต่ว่า ขาดขาดส้มขาดส้ม
ใส่น้ำปลาด้วย
พอครับพอ
เอาหนึ่งสีนิดนึง
อย่าง นี่
อืม
นี่ รับรอง ใส่ละผักชี
เออสนังกระเทียมดองหลายโพด
อืม โอ้ อึบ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 โอ้ ล้างหรอเปล่าวะ ล้างยังเนี่ยผักล้างยัง ล้างยังล้างให้หน่อยดิ โอเคยัง
เธอชิม เธอใส่น้ำกระเทียมดองไว้
ชิมมันครับชิมมัน อืม โอเคเลยครับ
ยำมันนัว
โอเคสุดยอดครับสุดยอด สุดยอดแต่ผมนี่ล่ะคนคนคนเบิ่งบ่ได้แซ่บนำดอกครับผมแซ่บผู้เดียว แต่ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เอาเปรี้ยวอีกป่ะ
เธอต้องลดเธอต้องลดน้ำ น้ำ
เทียมดองบ่
เนี่ย เราไม่เห็นดองเขา
ใส่เบิดถ้วยบ่ก็ตาม คำตวงมันล่ะ
ไม่ได้ตวง แต่เถียงนี่
โอเคไป ไปตามออกมา เราเฮาต่อต่อไปเฮาสิไป ไปย่างนะครับ ย่างปลาหมึก
พอแล้วค่ะคุณลูก
เอาแบบสดๆเลยครับแบบสดๆขอไฟนะ พอดีมันมืดขอไฟนะ ไฟนั่นไงไฟเพิ่มความสว่างไงใช่ปะ ขอเธอขอไฟโทรศัพท์เธอหน่อยสิ พอดีเรามันแบบช่องเรามันยังไม่นี่เท่าไหร่
เพิ่งเริ่มต้นค่ะ
เออเอาถ่ายเลยครับ
ขอสปอนเซอร์หน่อยค่ะ
อ่าอ่า นี่แหละครับสปอนเซอร์ทั้งหลายนี่
อ๋อสปอนเซอร์ที่ร้านขวดละสิบบาท
เออ นี่นะครับปลาหมึกที่กำลังสีย่างกับตัวย่างแล้วครับ เอาลองชิมดู นี่
ไม่ต้องให้ใครปั่นหรอกให้ต้นเอาปั่นน้ำจิ้มให้ใคร
เอา
ได้
เอาให้คนชิมมาใกล้หน่อยสิมาใกล้หน่อยสิ เอาบอกรสชาติหน่อยสิครับ
โอเคครับผม
เอาก็เห็นหน้าหน่อยสิ เออจิ้มจิ้มน้ำจิ้มก่อนจิ้มน้ำจิ้มก่อนจิ้มน้ำจิ้มก่อน
มือของ
เออ อ่า
มีไฟเลยเว้ย
ดึงไปเลย
เออนั่นแหละโอ้ได้แสงมาแล้วสุดยอด ขึ้นเอาขึ้น
คนมันเป็นหนังกระเทียมดองไรหัว
อืม
เป็นไงครับ
อ่าโอเคครับผมรสชาติได้ได้
ได้ไหม โอเค
ไม่เป็นไม่เหลือว่าความอร่อย
ลองก่อนลองก่อนดิ
อือหือ
อือหืออะไร
มันเหมือนกับไม่สุกเลย
ดีสุกดิ ไม่เอาเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็นไง
แซ่บหลายหลาย
โอเคอ่า เป็นไงบ้างคุณอร่อยไหม
แซ่บ
เอาดีๆดิ
แซ่บ
อ่า
เออ
อ่าคุณหนูเยี่ยมไปชิมหน่อยลูก มือกล้องเรา
อันนี้อันนี้
อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมอ่า
ยิ้มหาตะแกรงมาให้หน่อยดิ
โอเคครับ อ่า คลิปนี้ คลิปนี้เนาะครับเนาะเฮาก็จบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้านะครับนะ นี่ครับบรรยากาศครับ
มีทอดปลาด้วยนะคะ
นี่ปลา โอ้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 กล้องกล้องตกกล้องตก โอ้ยมีหอดหมาพุ่นน่ะพุ่น พันหยังบูดื้อดื้อบักห่านี่ โอเคครับ สวัสดีครับ